บ้านพี่ขาดคนหุงขา้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงขา้าวที่บ้านเลยยุง่งพี่เองก็งานนังน,นุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ก็เคยบอกเราอยากได้เจ้ามาเป็นสะพายคุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไกวแเปลฝากฝีฝากครหากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รังคาญ มาสิมามาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษาบ้านพี่ขาดคนหุงขา้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้น้ำสคุณโดยไม่คิดคุณค่ามารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกันสิบนิ้วก็กราบคบคุณยา่าส่งนะฮะ